เรียนอาจารย์ที่เคารพ ดิฉันนางสาว Wanichaya Khlueabarp เลขที่ 35 ชั้น ม.6/3 มาอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วเรื่อง สามก๊ก ตอนกวนอู้ไปรับราชการกับโจโฉ กวนอู้ได้ฟังดังนั้นก็โกรธ จึงว่าแก่เตียวเหลียวว่า เดิมเราถามตัวว่าจะเกลี้ยกล่อมหรือ ตัวว่าหามิได้ แลตัวมาว่ากล่าวดังนี้ จะว่าไม่เกลี้ยกล่อมนั้นตัวจะประสงค์สิ่งใดเล่า แล้วว่าเราอยู่ในที่นี้ก็เป็นที่คับขันอยู่ ซึ่งเราจะเข้าด้วยผู้ใดนอกจากเล่าปี่นั้นอย่าสงสัยเลย ตัวเราก็มิได้รักชีวิต อันความตายอุปมาเหมือนนอนหลับ ท่านเร่งกลับไปบอกแก่โจโฉ ให้ตระหนักเตรียมทหารไว้ให้พร้อม เราจะยกลงไปรบ เตียวเหลียวได้ฟังดังนั้นก็หัวเราะแล้วตอบว่า ซึ่งท่านว่าทั้งนี้โทษมีอยู่กับตัวท่านถึงสามประการ คนทั้งปวงจะล้วงครหานินทาท่านได้ กวนอู้จึงว่า ตัวเราถือความสัตย์มั่นคงอยู่ว่า ถึงตัวจะตายก็มิได้เข้ากับผู้ใด ซึ่งท่านว่ามีโทษสามประการนั้นด้วยเหตุสิ่งใดบ้าง เตียวเลี้ยวจึงตอบว่า เดิมท่านกับเล่าปี่เตียวลุ่ยได้สาบานไว้ต่อกันว่า เป็นพี่น้องร่วมสุขและทุกข์เป็นชีวิตอันเดียวกัน ถ้าผู้ใดตายก็ตายด้วย ครั้งนี้เล่าปี่กับเตียวลุ่ยแตกไป ท่านก็ไม่รู้ว่าเป็นหรือตาย และบัดนี้ทหารก็น้อยนัก จึงจะยกไปรบนั้น ถ้าท่านเป็นอันตรายถึงชีวิต ฝ่ายเล่าปี่เตียวลุ่ยยังมีชีวิตอยู่ จะเที่ยวตามหาท่าน หวังจะช่วยกันคิดการต่อไป เมื่อท่านเสียแล้ว เล่าปี่เตียวลุ่ยก็จะตายด้วย ซึ่งท่านสาบานไว้ต่อหน้ากันก็จะมิเสียความสัตย์ไปหรือ คนทั้งปวงก็จะล้วงนินทาท่านว่าความคิดท่านน้อย ขอบคุณค่ะ